นิทานฟังเพลิน เรื่องลากับตั๊กแตน ณ ทุ่งหญ้าในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีลาตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันชอบความรื่นเริงและเสียงเพลง ในทุกๆวัน เจ้าลาจะได้ยินตั๊กแตนร้องเพลงไพเราะน่าฟัง วันหนึ่ง เจ้าลานึกอยากมีเสียงไพเราะแบบตั๊กแตนบ้าง จึงเอ่ยถามว่า เจ้าตั๊กแตนตัวน้อย เจ้ากินอะไรเป็นอาหาร ทำไมเสียงของเจ้าถึงได้ไพเราะขนาดนี้ ตั๊กแตนตอบว่า ข้ากินน้ำค้าง เพื่อนๆของข้าทุกตัวต่างก็กินน้ำค้าง พวกเราถึงได้มีเสียงที่ไพเราะขนาดนี้ เจ้าลารู้เช่นนั้น นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มันก็เลิกกินหญ้า และหันมากินน้ำค้างตอนเช้าตรู่แทน โดยเฝ้าหวังว่ามันจะมีเสียงที่ดังไพเราะเหมือนกับตั๊กแตน วันเวลาผ่านไป เจ้าลาก็เริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ นานวันเข้า มันก็ซูบผอม จนเป็นลมขาดใจตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราควรพิจารณาเลือกทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง